เรื่องย่อละครหัวใจมีเงา ละเวงอินทรักษ์ นักข่าวสาวคนเก่งแห่งสถานีข่าว KTV และเป็นคนรักของกวีวงเกียรติอนันต์ หัวหน้าทีมข่าวเฉพาะกิจ ทั้งการงานและความรักของละเวงกำลังรุ่งโรจน์เต็มที่ วันหนึ่ง มีชายลึกลับติดต่อละเวง ว่าต้องการส่งข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตระดับชาติ แต่หลังได้รับข้อมูล ละเวงก็รู้สึกว่าถูกสะกดรอยตาม เธอจึงพยายามขับรถหนี จนรถเสียหลักพลิกคว่ำ ทำให้ละเวงเสียชีวิตทันที แต่จิตของละเวงไม่แตกดับ เธอรู้สึกตัวอีกครั้งในร่างของอมาวสีราชเดชา หญิงสาวบอบบางที่หัวใจวาย และถูกส่งมาที่โรงพยาบาลในเวลาเดียวกัน ละเวงจำอะไรไม่ได้แม้แต่ชื่อของตัวเอง ในขณะที่จิตใต้สำนึกของเธอทำให้เธอปฏิเสธร่างใหม่ ละเวงพยายามบอกทุกคนว่าเธอไม่ใช่อมาวสี แต่ไม่มีใครเชื่อ เมื่อเทิดพงศ์กับรริน พ่อแม่ของอมาวสีพาเธอกลับบ้าน ทำให้เธอได้พบกับโยธาสิทธิพิทักษ์ คู่หมั้นซึ่งกำลังจะแต่งงานกันในไม่ช้า อมาวสีขอยกเลิกการแต่งงาน โดยโยธาไม่ยอม เธอจึงไปขอร้องกลองทองคนรักเก่าของโยธาให้กลับมาคบกับเขา ทำให้พิมพาพี่สาวต่างสายเลือดของอมาวสีที่แอบหลงรักโยธามานาน บอกทุกคนว่าอมาวสีเป็นบ้า จนสุราง ญาติผู้ใหญ่ของโยธาต้องการให้ยกเลิกการแต่งงาน แต่เมื่อหมอประสบเพื่อนสนิทของโยธา และแพทย์ประจำตัวของอมาวสี ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นบ้า ทั้งพิมพาและสุรางจึงไม่มีเหตุผลมาขัดใจโยธาได้อีก วันหนึ่งอมาวสีรู้ข่าวการตายของละเวง ทำให้เธอสะดุดใจอย่างจัง อมาวสีพยายามค้นเรื่องราวทุกอย่าง จนได้เห็นซากรถของละเวง ความทรงจำบางส่วนจึงกลับคืนมา อมาวสีมั่นใจว่าเธอคือละเวง และรู้ว่ามีเรื่องสำคัญบางอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จ แต่ครอบครัวใหม่ของเธอกลับเป็นอุปสรรค ด้วยเหตุนี้โยธาจึงเป็นทางออกเดียวของเธอ อมาวสีจึงยอมแต่งงานกับโยธา โดยมีเงื่อนไขว่าโยธาจะต้องไม่ล่วงเกินเธอ และยอมให้เธอทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าเธอคือละเวงเป็นเวลา1 ปี หากเธอทำไม่ได้ก็จะยอมเป็นอมาวสี และจะยอมเป็นภรรยาที่ดีของเขา โยธายอมรับเงื่อนไขนั้น โยธาตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพเพื่อหนีเรื่องยุ่งยาก แต่กลับทำให้อมาวสีได้พบสังคมเก่าที่คุ้นเคย อมาวสีจำกวีรวมทั้งเพื่อนร่วมงานทุกคนได้ทันที เธอจึงหาทางกลับไปทำงานใน KTV อีกครั้ง โยธาเริ่มน้อยใจที่อมาวสีทำตัวเหมือนไม่ต้องการเขา จึงประชดด้วยการให้ความสนิทสนมกับพิมพาและกลองทองมากขึ้น ซึ่งอมาวสีก็ทำเป็นไม่แคร์ แม้บางทีเธอจะรู้สึกไม่พอใจอย่างบอกไม่ถูก แม้ทั้งคู่จะขัดแย้งกันตลอดเวลา แต่การใช้ชีวิตร่วมกันได้ก่อความผูกพันใหม่ที่ลึกซึ้งขึ้นในหัวใจของทั้งคู่โดยไม่รู้ตัว ขณะเดียวกัน กวีรู้สึกว่าอมาวสีมีบางอย่างที่เหมือนกับผู้หญิงที่เขารัก และเริ่มใกล้ชิดกับอมาวสีมากขึ้น แต่แล้วอมาวสีก็ต้องโยนความสับสนในใจทิ้งไปก่อน เมื่อเธอหาทำได้ที่ได้จากชายลึกลับก่อนเกิดอุบัติเหตุพบ ข้อมูลในทำได้เปิดเผยเรื่องราวของนักธุรกิจใหญ่คนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการคอร์รัปชันมากมาย ทว่าการเปิดโปงชายคนนี้กลับสร้างความสะเทือนใจให้กับอมาวสีอย่างรุนแรง แล้วใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทุจริตที่ละเวงค้นพบ สุดท้ายแล้วรักสามเศร้าของละเวงในร่างของอมาวสี โยธาและกวีจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมและร่วมลุ้นในละคร หัวใจมีเงา เริ่มตอนแรกพฤหัสบดีที่ 17 กันยายนนี้ เวลา 20:20 น.ทางช่อง one